สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆผู้ที่รักบอนสีทุกท่านนะคะ วันนี้นะคะจะพาเพื่อนๆนะคะ มารู้จักบอนสีต้นนี้ค่ะ บอนสีต้นนี้นะคะป้าแต้ได้เอฟมาในนามของบอนสีสยามนฤมิตนะคะ ซึ่งเป็นบอนสีสยามนฤมิตที่ไม่ป้ายนะคะ ต้องมาลุ้นป้ายนะคะ แต่ว่าก็ไม่รู้ว่าเป็นสยามนฤมิตแท้จริงหรือเปล่านะคะ แต่คนขายเขาขายมาในนามสยามนฤมิตนะคะ วันนี้ก็เลยจะมาทำรีวิวนะคะ ให้เพื่อนๆได้ดูนะคะ และก็ขอความคิดเห็นจากเพื่อนๆด้วยนะคะ นี่นะคะเขาก็จะมีใบที่เป็นลักษณะเป็นแบบนี้ค่ะนะคะ มีใบลักษณะเป็นบอนใบไทยค่ะ ปลายใบแหลมนะคะ ใบก็จะเป็นรูปหัวใจนะคะ มีหูที่สูงค่ะนะคะ รอยหยักระหว่างหูนะคะ ยังหยักไม่ถึงสะดือนะคะ สะดือของเขาก็อยู่ตรงนี้ค่ะ สะดือจะออกเป็นสีดำนะคะ หรือไม่ก็ออกเป็นม่วงเข้มนะคะเพื่อนๆนะคะ เส้นกระดูกของเขานะคะ ก็จะออกเป็นสีม่วงเข้มนะคะ แล้วก็จะมีการกัดสีของพื้นใบนะคะ เป็นสีแดงค่ะนะคะ เป็นสีแดงค่ะ กระจายไปทั้งใบนะคะ ก็เป็นบอนใบใหญ่นะคะเพื่อนๆนะคะป้าแต้ก็ไม่ทราบแน่ชัดว่าตอนที่อยู่กับคนขายนั้นนะคะ เขามีอายุประมาณเท่าไหร่แล้วนะคะ แต่ก็น่าจะเป็นไซส์ตั้งแม่ได้แล้วนะคะเพื่อนๆนะคะ ใบใหญ่ค่ะเพื่อนๆ ใหญ่กว่าฝ่ามือป้าแต้เลยค่ะนะคะ ก็สยามนฤมิตนี้นะคะ ที่ป้าแต้ได้ดูในอินเทอร์เน็ตหรือใน Google นะคะ เขาจะเป็นบอนป้ายนะคะเพื่อนๆนะคะ จะเป็นบอนนะคะที่มีพื้นใบสีแดงแล้วก็จะป้ายเป็นสีเขียวนะคะ แต่อันนี้ยังมีป้ายเพียงเล็กน้อยเท่านั้นนะคะ เห็นไหมคะนะคะ เขาเลยมาขายให้ป้าแต้ในราคาที่พอจับต้องได้นะคะ ถ้าเป็นบอนสยามนฤมิตนะคะ ที่ป้ายทุกใบนะคะ ราคาก็จะค่อนข้างสูงค่ะนะคะ อันนี้เป็นใบใหม่นะคะเพื่อนๆ เห็นไหมคะ ใบใหม่นะคะ แตกใบออกมาก็ใบใหญ่เลยนะคะ เห็นไหมคะ สะดือก็จะออกเป็นสีม่วงเข้มเลยนะคะ เส้นกระดูกก็จะเป็นสีม่วงเข้มนะคะ กระจายไปทั้งใบนะคะเพื่อนๆนะคะ อันนี้เป็นใบแรกๆเลยค่ะเพื่อนๆ ก็จะออกเป็นเส้นกระดูกสีดำเลยนะคะ เห็นไหมคะ ลักษณะ สีของก้านใบหรือลำต้นนะคะ ก็จะเป็นสีดำนะคะเพื่อนๆ ก็จะออกเป็นสีดำเข้มเลยค่ะ นะคะ แต่ก็ไม่ถึงกระดำปีนะคะเพื่อนๆนะคะ ซึ่ง บอนสีที่มีก้านสีดำนี้นะคะ จะเป็นบอนที่แข็งแรงนะคะ ทนทานนะคะกับลมนะคะ กับแดดกับฝนนะคะเพื่อนๆนะคะ เป็นบอนก้านดำค่ะเพื่อนๆ ไม่ค่อยทิ้งใบเลยนะคะ ตั้งแต่ป้าแต้ได้เขามานะคะ ก็เลี้ยงเขามานี่ก็ยัง ไม่ทิ้งใบเลยนะคะ เพื่อนๆ เห็นไหมคะ ใบเก่าก็ยังอยู่นะคะ นี่คือใบเก่านะคะ ยังอยู่นะคะ ฟอร์มกอของเขานะคะก็ ดูแล้วนะคะก็จะเป็นบอนที่มีฟอร์มกอที่ไม่ค่อยสูงมากนักนะคะ สำหรับฟอร์มกอนี้ก็เกือบจะได้1ไม้บรรทัดแล้วนะคะเพื่อนๆนะคะ ก็คง จะเป็นฟอร์มกอที่สูงหรือต่ำนั้นป้าแต้คิดว่าน่าจะอยู่ที่แสงนะคะ ถ้าเขาได้รับแสงที่ดีแล้วก็ สม่ำเสมอนะคะ ก็จะได้ ความสูงที่ สูงได้มากกว่านี้นะคะ สำหรับบอนสีสยามนฤมิตนะคะเพื่อนๆนะคะ ก็ ไม่รู้ว่าเป็นบอนสีสยามนฤมิตแท้จริงหรือไม่นะคะ หรือจะเป็นเพียง ลูกไม้ของบอนสีสยามนฤมิตนะคะ อันนี้ป้าแต้ก็ต้องขอความคิดเห็นนะคะ เพื่อนๆผู้ที่รักบอนสีทุกท่านนะคะ ที่มีความรู้นะคะ เกี่ยวกับบอนสีสยามนฤมิตนะคะ สามารถคอมเมนต์บอกแนะนำป้าแต้มาได้ใต้คลิปป้าแต้นะคะ ก็จะขอบคุณมากเลยนะคะเพื่อนๆนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ คงต้องพอแต่แค่นี้ก่อนนะคะเพื่อนๆนะคะ ก็พาเพื่อนๆนะคะมารู้จักบอนสีนะคะ ที่ไม่ทราบแน่ชัดว่าเป็นบอนสีสยามนฤมิตหรือเปล่านะคะ แต่ก็อยากจะมาทำรีวิวให้เพื่อนๆได้รับชมนะคะ เพราะเขาก็มีความสวยงามนะคะเพื่อนๆนะคะ เป็นบอนสีที่มีใบใหญ่นะคะ แข็งแรงมากๆเลยนะคะ ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ ก่อนจากกันไปนะคะ ก็อย่าลืมช่วยกดไลค์กดแชร์นะคะ กดติดตามช่องป้าแต้ story ให้ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ คนทำคลิปนะคะเพื่อนๆนะคะ สำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะ เอาไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ
ไปได้แล้ว